จอดเลยอย่าทับตากล้องผมมันใช้ได้ <laughs> ไปแล้วนั่นไงอ้ายแรงไป นี่แหละฝีมือผม <laughs> ก็ทำเขาเละจนได้ คุณหลุยเป็นไงบ้างครับ
โอ้ปูนเยี่ยมมากนะครับ ช่างปูนชอบมาก
ช่างปูนชอบมาก
อ้าวมากันแล้วเหรอ สวัสดีครับ เอาวันนี้มีของจะมาอวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับใครก็ตามนะที่อยากจะจัดสวนเป็นไอเดียเล็กๆเน้นในเรื่องของการทำทางเดินทางเท้าที่เป็นปูนแต่ว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้หรอกนะเพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนคงจะคุ้นเคยและก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นบ้านที่ผมให้เช่าถ่ายละครเวลากองถ่ายมาเนี่ยนะครับผมจะแบ่งทีมงานเอาไว้อีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดู ที่เห็นอยู่ตรงนี้โซนนี้เนี่ยนะครับก็คือโซนบ้านสวนที่จริงๆแล้วผมสร้างเอาไว้ให้เก็บของแล้วก็ทีมงานอยู่นะครับมีบ้านคอนเทนเนอร์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทีมงานที่เป็นกองถ่ายก็สามารถที่จะมาใช้ Facility ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะห้องน้ำมีไว้หลายห้องเลย โซนนี้เลยแต่ปิดประตูไว้ยังไม่ให้ดูหรอกเพราะว่าผมได้ถ่ายทำช่วง before เอาไว้แล้วเราไปดู before กันก่อนดีไหมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง โซนนี้ทั้งหมดนะครับผมจะยกสเต็ปขึ้นมาตรงนี้จะมีความสูงประมาณหนึ่งขั้นบันไดและลานนี้เนี่ยนะครับจะเป็นระดับเดิมเพราะว่ามันเชื่อมต่อกับห้องนี้ถ้าเกิดว่าผมเทมาเต็มเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับแล้วก็ปรับประตูและที่เห็นต่อจากนี้ไปเนี่ยนะครับเป็นทางเดินที่เข้าห้องน้ำของทีมงานตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกไอเดียหนึ่งในการที่จะทำพื้นทางเดินไปสวนนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเราตีไม้แบบเอาไว้นะครับฝีมือคุณหลุยนั่นแหละดีไซน์เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็จะมีการเทปูนและหลังจากนั้นจะมีการขัดมันรอดูว่าจะออกมายังไงแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นผมอยากจะแนะนำนะครับปูนสำเร็จของ M Concrete ครับเขามีบริการมาให้ถึงบ้านเลยและที่สำคัญนะครับคุณภาพนี่สุดยอดเลยเราไปดูการทำงานของเขากันครับ ตอนนี้ทีมงานของ M Concrete นะครับมาถึงหน้างานแล้วนะครับ ปึ๊บไหลออกมาแล้วฮะ ผมจะเริ่มไล่เทจากริมในสุดนะครับเป็นทางเดินนะครับ เนื้อปูนไหลนะครับเข้าแบบได้ง่ายได้เลย คุณหลุยเป็นไงบ้างครับ
โอ้ปูนเยี่ยมมากนะครับ ทั้งไหลทั้งเหนียวเลยช่างปูนชอบมาก
ช่างปูนชอบมาก
อย่างนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับที่เราจะดีไซน์งานที่ไม่ใช่แค่เทปูนเฉยๆนะคุณหลุยนะแต่ที่สำคัญตอนนี้รู้สึกว่าคุณหลุยกำลังมันมือมาก <laughs> วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะทำงานเทปูนต่อที่บ้านสวนนะครับตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาที่รถมาส่งแล้วนะครับ จอดเลยอย่าทับตากล้องผมมันใช้ได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะมีการเทสคุณภาพของเนื้อปูนก่อนซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีความเขาเรียกว่าอะไรความเหลวหรือไหลดี แปลว่าทำงานง่ายไม่ต้องเร่งมาก
ใช่
ช่างทำงานหน้างานเนี่ยจะสามารถลีลาได้แบบว่าใช้เวลาได้กับมันเพื่อให้มันออกมาได้เป๊ะแล้วก็ไหลเข้าแบบได้ง่ายแต่มันจะมีทาง slope ขึ้นอันนี้จะทำไงครับถ้ามันไหลเยอะมากมันไม่ไหลล้นออกมาหมดละ
เราสามารถที่จะให้ทางผู้จัดส่งคนรถเราเนี่ยครับปั่นโม่หมุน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 ตัวรถเนี่ยครับ
โอ
ให้มันหมุนให้มากขึ้น
้
ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีคอนกรีตก็จะเริ่มหนืดตัวขึ้น
อะ เข้มข้นขึ้น ไปแล้ว นั่นไงอ้ายแรงไป นี่แหละฝีมือผม <laughs> อ่ะงั้นผมคืนผมคืนหน้าที่ให้นะผมทำเขาเละจนได้ เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราเทไปเกือบจะเต็มพื้นที่แล้วนะคุณหลุยนะ
ครับ
รวดเร็วมากเลยผมพูดเนี่ยไม่เท่ากับคนที่เป็นช่างพูดช่างพูดที่ไม่ช่างพูดคนนี้จะต้อง confirm นิดนึง
ไหลและเหนียว
ไหลและเหนียว
ไหลเข้าแบบไม่ต้องไปจี้เลย
อืม
โดยปกติทั่วไปที่ใช้เนี่ย มันจะมาลักษณะว่าหินเนี่ยมันจะไม่เข้ากับตัวเนื้อปูน
อ๋อ
และน้ำมันจะลอยแล้วมันจะปาดยากมาก
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนเนื้อครีม
เหมือนทำเค้กทำขนมเลยอารมณ์นั้น
มันมีมันมีใช่แล้วมันมี texture ที่เป็นหินก้อนเล็กๆ
อ่า
แล้วมันก็จะไหลเข้าเข้าแบบได้ง่ายมากเลย
คือผมได้คุยกับทางทีมของ M Concrete เขาบอกว่าเขาเลือกสรรอย่างดีหินเนี่ยนะครับก็เป็นหินที่เกรดดีคุณภาพดีบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้หินนั้นนะมันมีพวกแร่เหล็กผสมอยู่
อ๋อ
เราฉาบไปอนาคตเนี่ยมันจะพรุนๆมาเป็นรูสีแดงๆและทำให้ร้าวได้แต่นี่มั่นใจได้เลยเขาเลือกทั้งทรายอย่างดีหินอย่างดีแล้วก็มีเทคโนโลยีที่ทำให้ปูนเนี่ยมันมีการไหลลื่นนะครับเข้าแบบได้ง่าย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อืม
confirm ใช่ไหม
confirm ครับ
นะครับช่างว่าไงชอบไหม นี่ได้ยินเสียงช่างไหมช่างบอกชอบใครชอบยกมือ เอ๊ อีกอันหนึ่งที่ M Concrete เขาพูดคือเขาเป็นปูนสั่งตัด
อืม
เหมือนเหมือนตัดเสื้อผ้าหมายความว่าเราอยากได้แบบไหนเราสั่งไปออเดอร์ไปเขา
ให้เข้ากับงาน
เขาดีไซน์ปูนมาให้ส่งถึงบ้านครับในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ หน้างานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเห็นขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับและทุกคนก็รู้แล้วด้วยว่าทำไมผมถึงต้องเลือกใช้ M Concrete ผมจะบอกเลยครับว่าไม่ใช่งานที่เทปูนอย่างเดียวแล้วจบเราสามารถที่จะมีลูกเล่นต่างๆมากมายซึ่งจะให้ดู แทนแทน เข้ามาเลย ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นลานอเนกประสงค์ที่ผมสามารถใช้ประโยชน์ถึงขั้นเอารถมาจอดได้เลยเพราะว่าคอนกรีตที่ผมเลือกจาก M Concrete เนี่ยมีความแข็งแกร่งทนทานครับเรือนที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นที่พักผ่อนของนักแสดงได้นะครับและคอนเทนเนอร์ตรงนี้ก็จะมีการดัดแปลงเพิ่มเติมอีกซึ่งให้เป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ และที่เห็นอยู่ตรงนี้ที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือลวดลายของพื้นไม่ใช่งานกระเบื้องนะครับแต่เป็นการเทปูนสำเร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นเทคนิคซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนอยากจะรู้ว่าทำยังไงต้องเชิญคุณหลุยเลยครับคือเราอะนะเป็นคนออกแบบเห็นปุ๊บอยากได้นู่นนี่แล้วก็มาปรึกษาช่างช่างบอกว่าทำได้
ครับ
ก็เลยให้ช่างทำงานนี้หินไหมฮะ
ค่อนข้างหินมาก อันนี้เขาเรียกว่าการขัดมันตัวตัวหลักก็คือปูนแล้วผสมสีเข้าไปในเนื้อปูน
ครับ เป็นสีสำหรับผสมในเนื้อปูน
ใช่ครับ
สำหรับขัดมัน
ใช่ตัวตัวสีขาวเนี่ยจะเป็นซีเมนต์ขาว
โอเค แล้วตัวสีดำ
ก็จะเป็นปูนเขียว แล้วผสมสีดำเข้าไป
อ่า แต่ว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะว่าจะต้องมานั่ง
ต้องทำทีละ step ทีละสี
ทำทีละ ทีละสีนะครับทีมงานต้องค่อยๆประณีตแล้วก็มีการใช้เทปกาวเนี่ยกั้นเพื่อให้มันต่อกันและวาง pattern จะสังเกตว่า pattern ที่วางนะครับก็แอบดีไซน์ไว้ให้ปวดหัวเล่นคือไม่ใช่เป็นเหมือนกันทั้งหมดจะมีไซส์เล็กต่อกันมีไซส์ใหญ่อะไรเงี้ยนะครับมีความหลากหลายนะครับเพื่อให้มันดูแล้วไม่น่าเบื่อ
ใช่ครับ
ทางนี้จะเป็นทางที่เราจะเดินไปห้องน้ำซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะเละเทะโดยเฉพาะหน้าฝนเราก็เลยจัดการดีไซน์ทางเดินให้ match กับลานปูน อันนี้คงต้องถามคุณหลุยเพราะเทคนิคต่างกัน
ต่างกันครับ อันนี้จะขัดสีตอนที่กำลังเปียก
ขณะเดียวกันลักษณะ pattern ก็ต่างกันคืออันนี้ขึ้นเป็นแบบ
คือทำเป็นแบบไว้สำเร็จเลยแบบนี้ แล้วก็เทตามแบบ
อ่า พอถอดแบบเรียบร้อยปุ๊บ เราก็แค่โรยหินปูหญ้าเราก็จะได้ pattern ทางเดินที่สวยงามอยากให้ดูรายละเอียดของการจัดสวนนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆสิ่งที่ผมทำก็คือผมใช้ต้นไม้ที่ผมมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมาผสมผสานกันโซนนี้เป็นโซนไม้ร่มครับเพราะตรงนี้มีผ้าใบร่มอยู่นิดนึงนะครับก็จะเป็นพวกฟิโลอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พวกพรมญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็จะสังเกตว่ามันจะมีงานกระถางปูนงานปูนปั้นต่างๆนะครับมาใช้แทน sculpture เล็กๆตรงนี้ถ้ามองจากมุมมองทางด้านนี้นะครับเราจะเห็นว่าบ้านหลังนี้จะกลายเป็นบ้านเล็กๆที่มีความอบอุ่นน่ารักเข้ากับสวนเล็กๆที่ทำเอาไว้ คุณหลุยส์ก็ confirm แล้วนะครับว่า M Concrete เนี่ยทำให้งานทำงานได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญก็คือสั่งง่ายส่งไวได้เต็มคิวด้วยนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่สนใจ M Concrete สามารถโทรติดต่อไปได้เบอร์ที่ผมให้ไว้นี่เลยนะครับ และบอกนะครับว่าเป็นแฟนแฟนเพจของผมนะครับ รับรองได้ส่วนลดพิเศษด้วย วันนี้ขอบคุณคุณหลุยนะครับผมขอบคุณมากๆเลย
ครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับ แล้วเจอกันใหม่ในภาณุเดช Home Styler ครับ ภาณุเดช Home Styler เปยรู้ไหม M Concrete นี่เขาดีจริงๆเลย สั่งง่ายมาไว แล้วก็มาเต็มคิวอีกด้วย สุดยอด เข้าใจที่ป๊าป๊าพูดปะ <laughs>